ด้านหลังนะเลขนี่ครับที่ผมบอกเลขผบ.เลขแม่ทัพหมายเลข1นะครับลำดับที่1สวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่CHANIN AMULET Channel กันอีกครั้งครับพบกับการรีวิววัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทยยอดนิยมรวมไปถึงการเล่าประวัติความเป็นมาอย่างเป็นทางการค่านิยมการเช่าหาในปัจจุบันความงดงามของพุทธศิลป์และจุดพิจารณาความแท้เก๊นั่นเองนะครับ ก่อนจะไปชมสาระดีในคลิปนี้เช่นเคยครับอย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยสัก100ไลค์แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วก็น่าสนใจก็แชร์ไปให้เพื่อนๆหรือคนรู้จักได้รับชมได้ร่วมกันศึกษาด้วยนะครับและหากต้องการเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานสร้างสรรค์งานคุณภาพดีแบบนี้ออกมาอีกอย่าลืมโดเนทให้พวกเราผ่าน Super Thanks ของ YouTube นั่นเองนะครับ เอาละ EP นี้ไม่มีอะไรมากนะครับเรามาทำคลิปสั้นๆกันเนื่องจาก ผมได้ บูชาเข้ามานะครับเป็นซีรีส์เสือคาบดาบอีกครั้งเป็นรุ่นที่2ของวัดห้วยด้วนของ luang por phat นะครับซึ่งเป็นเหรียญในชุดนำฤกษ์ หรืออาจจะเป็นชุดกรรมการนั่นแหละนะครับสำหรับ พระรุ่นอื่นๆนะครับจะคล้ายๆกันนั่นเองซึ่งจะมีการสร้างที่น้อยมากๆแล้วก็ด้วย เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญลำดับแรกเป็นเหรียญผบ.เหรียญแม่ทัพ นะครับพูดง่ายๆคือหมายเลข1นั่นเองนะครับที่อยู่ตรงหน้าก็เป็นเหรียญ เสือคาบดาบรุ่นที่2นะครับเนื้อเงิน หน้าทองคำขอบกระหนกทองคำลงยาแดง นะครับเรียกว่าทองคำล้นๆกันเลยทีเดียวแล้วก็ด้านหลังเป็นหลังแบบเสือเดี่ยวนะครับ และ จำนวนการจัดสร้างของเหรียญเนื้อนี้จัดสร้างเพียง9เหรียญเท่านั้นครับมีแค่9เหรียญบนโลกและผมได้หมายเลข1มานะครับเดี๋ยวเราจะไปชมความงดงามของพุทธศิลป์กัน อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงกลางคลิปแล้วก็ท้ายคลิปที่จะมีการลงกล้องให้ชมกันชัดๆด้วยนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเหรียญนี้มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยความสวยงามความหายากความสร้างน้อยและเป็นเหรียญหมายเลข1และเป็นหลังแบบพิเศษด้วยนะครับหลังเสือเดี่ยวซึ่งปกติเหรียญ ของ luang por phat รุ่นนี้จะเป็นหลังเสือคู่นะครับสำหรับเสือคาบดาบ2แต่ว่าเสือเดี่ยวจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับของรุ่นนี้ที่มีอยู่รุ่นเดียวนะครับแล้วก็จะเป็น ด้านหลัง พิมพ์ที่แตกต่างออกไปและสร้างน้อยกว่านะครับทำให้หายากและมูลค่าสูงกว่านั่นเองครับ เดี๋ยวเรา ไปชม กล่องของเหรียญนี้หน่อยนะครับกล่องที่เป็นชุดนำฤกษ์นะครับจะมีกล่องแบบพิเศษครับ ครับนี่ครับนี่ก็เป็นกล่อง สำหรับใส่ เหรียญชุดนำฤกษ์นะครับเหรียญนี้นะครับกล่องก็จะมี2ชั้นก็คือชั้นนอกจะเป็น กล่องกระดาษแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น รายละเอียดของรุ่นนะครับเป็นกล่องกระดาษแบบนี้ครอบด้านนอกอีกทีหนึ่ง ต้องให้ดูไว้นะครับเผื่อว่า มีคนสนใจที่จะไปบูชาเนี่ยจะได้รู้นะครับว่าเหรียญชุดนำฤกษ์เนี่ยเขามีกล่องแบบพิเศษนะครับไม่ใช่ตลับพลาสติกธรรมดานี่นะครับ นี่นะให้ดูนะครับ แล้วก็นี่จะเป็น กล่องกำมะหยี่ชั้นในนะครับ เป็นกล่องสีส้มแบบนี้ นะครับ ขอบก็จะมีนี่ครับ ชุบทองแบบนี้นะครับ ให้ดูกันแบบ เร็วๆชัดๆนะครับ แล้วก็ดูข้างในด้วย นี่ครับ ข้างในก็จะมี รองเป็นบล็อกแบบนี้นะครับ สีส้มนะครับ แล้วก็ ฝาตลับข้างในครับ ก็จะเป็นเหมือนกับกล่องกระดาษด้านนอกนะครับ เป็นเสือคาบดาบ เสมาเสือคาบดาบ2 luang por phat ปุญญกรรมโมนะครับแล้วก็หัวเสือคาบดาบ ยักษ์คำรามบารมี 99 wat huay duan จังหวัด nakhonsawan นะครับ นี่นะครับ กล่องชุดนำฤกษ์ต้องแบบนี้ นะครับ เอาละ เดี๋ยวต่อไปกลับไปดูตัวเหรียญกันชัดๆนะครับ ว่าเป็นยังไงเหรียญแม่ทัพหมายเลข1ครับ เอาละครับ เราไปชมความงดงามของพุทธศิลป์กันเลยนะครับ คลิปนี้ทำสั้นๆนะ ไม่ลงรายละเอียด เดี๋ยวเราจะให้ดูแบบรวมๆกันก่อนนะครับ ว่า เหรียญมีความสวยงามขนาดไหน เรียกว่า ทองล้นๆนะครับ ที่เห็นเป็นสีเหลืองนี่คือทองคำแท้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของขอบกระหนกก็จะมีการลงยาแดง ตัดกับสีเหลืองสวยงามมากครับนี่ครับ อักขระยันต์ด้านบนนะครับ มะอุอะนี่นะครับ พื้นก็จะมีการลงยาแดงสวยงามสดดีมาก ตัดกับเหลืองดีมากครับ นี่นะครับ ขอบกระหนกเนี่ยสวยงามคมชัด ยาแดงเนี่ยลงสวยๆไม่มีเลอะไม่มีเปิดนะครับ ตัดกับสีเหลืองของทองคำดีมากๆเลย ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็น luang por phat ครึ่งองค์นะครับ แกะพิมพ์ได้สวยงามละเอียดเหมือนหลวงพ่อมากๆ เอาละนี่คือด้านหน้านะครับ งานก็จะเป็นงานป่าฉลุนะครับ นี่นะครับหันข้างเราจะเห็นเลยว่า ส่วนของตัวเหรียญหลักๆเนี่ยจะเป็นเงินนะครับ แล้วก็จะมีการปะทองคำเข้ามา ในส่วนของขอบกระหนกแล้วก็ องค์ luang por phat นะครับ และด้านหลังครับนี่ครับเป็นหลังเสือเดี่ยว สวยงามสง่างามมากครับสำหรับหลังเสือเดี่ยวก็จะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น2นะครับ หลังเสือเดี่ยวแบบนี้จะพบในเสือคาบดาบรุ่น2เท่านั้นนะครับ จะเป็นหลังที่สร้างน้อยนะครับ ปกติก็จะเป็น เสือคู่นะครับ คล้ายๆ กับ เสือคาบดาบรุ่นแรกนั่นเอง นะเสือเดี่ยวก็จะหายากกว่าราคาสูงกว่านะครับ และแน่นอนชุดนำฤกษ์ก็จะมีการต่อโค้ดเพิ่มเติมมา2ตัวนะครับ จากเดิมที่ต่อหมายเลขไทย ด้านบนนะครับ ก็จะมีแล้วก็มีต่อโค้ดพวด บริเวณซ้ายมือเรานะครับ ก็จะมีการต่อคำว่านำฤกษ์เพิ่มเข้ามา แล้วก็จะมี ต่อโค้ดหัวเสือคาบดาบเพิ่มเข้ามานะครับ บริเวณใต้ท้องเสือนะครับ นี่ครับสวยงาม สภาพป้ายแดงเลยนะครับ ฟิตจริงๆนะครับ ถึงจะได้หมายเลขนี้มานะครับ เอาละเดี๋ยวเราลงกล้องไปดูกันเลย เริ่มจากด้านหน้าดีกว่า ไปไวๆนะครับ คลิปนี้ไม่อยากให้เกิน10นาที เริ่มจากด้านบนครับ โอ้โห นี่ครับ งานป่าฉลุทองคำนะครับ ลงยาสวยงามมาก คมชัดไม่เลอะนะครับ และที่ผมชื่นชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษเพราะว่าการแกะพิมพ์ luang por phat เนี่ย สวยคมเหมือนหลวงพ่อมากๆนะครับเรียกว่าเป็น พระ รุ่นแรกๆที่มีการสร้างขึ้นตอนที่หลวงพ่อเป็นที่รู้จักนะครับหลวงพ่อเริ่มดังเนี่ย แล้วเป็นรุ่นที่เขาทำได้เหมือนได้คมครับ ผมเลยชอบที่จะบูชามาสะสมด้วยแล้วก็ปล่อยต่อให้กับผู้ที่สนใจด้วยนะครับนี่ครับรายละเอียด เส้นต่างๆเนี่ยคมชัดไหปลาร้าลึกนะครับ เส้นวิ่งเส้นสายขนต่างๆนี่คมชัดนะครับของแท้ต้องแบบนี้จีวรลึก สังคติรอยยับต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับรายละเอียดเนี่ย เก็บหมดเลยนะฮะ คมชัดลึกดีนะครับ นี่ครับธรรมชาติเหรียญปั๊ม ด้านหลังที่เป็นเงินนะครับ จะมีเส้นกระแสสาดออกตรง ขอบเหรียญ ก็นี่เป็นกระหนกทองคำนะครับลงยาแดง ต้องคมชัดลึกแบบนี้ ของเก๊มีแล้วนะครับ นะเขาไปเปิดให้บูชาตามอีคอมเมิร์ซต่างๆนะครับก็อย่าไปหลงเช่ามานะครับไม่มีพุทธคุณ นี่ครับหัวเสือคาบดาบ สง่างามมากครับ เสือแท้ๆครับ ไม่ใช่เสือการ์ตูน นะครับด้านหน้านี่สวยงามมากเพราะว่า มีในส่วนของที่เป็นทองคำนะครับแล้วก็ลงยาแดงตัดเนี่ย สวยสง่าดีมาก ก็พื้นเหรียญเป็นเงินเนี่ยก็ ยิ่งทำให้สวยงามนะครับนี่ให้ดูอีกทีนี่ครับ โอ้โคตรสวย นะครับสวยมากนะครับจมูก 1,000,000% ครับ นี่ครับไม่มียุบไม่มีถู โอ้ใครได้ไปนี่สุดยอดเลยครับเก็บไว้ยาวๆเลยนะครับเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะเลขนี่ครับที่ผมบอกเลขผบ.เลขแม่ทัพหมายเลข1นะครับลำดับที่1ก็นี่ครับจุดสังเกต รอยกลึงบนเล็กๆแบบนี้ปรากฏชัดเจนบนสันขอบเหรียญกับหลังหูเหรียญเนี่ยแท้เนาะแท้แน่นอนนะครับงานเก๊ทำได้ไม่คมไม่ชัดแบบนี้ มันเป็นธรรมชาติของกรรมวิธีจัดสร้างก็คือการกลึงนะครับ นี่ครับเหรียญสวยมากครับเป็นเนื้อเงินที่ สวยเสือนี่คมชัดรายละเอียดนี่เก็บหมดครับหนวดเสือ3เส้นคมๆแบบนี้ พิจารณาความแท้ได้เลยนะครับ ก็มีการตอกโค้ดเสือหัวเสือคาบดาบนะครับบริเวณใต้ท้องเสือแบบนี้ มีต่อคำว่านำเลิกด้วยครับนี่ครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เหรียญรุ่น2ก็จะต่อโค้ดพวด.อย่างนี้นะครับในวงกลมแบบนี้ ในตำแหน่งเดียวกันแล้วก็ต่อหมายเลขด้านบน แต่เหรียญชุดนำเลิกจะต้องมี2ตัวนี้ครับ งามมากครับ ส่วนหนังสือเป็นสันคมชัดนะครับ ไม่มีล้มไม่มี เกินนะครับตัดได้คมมากนะครับ การปั๊มยุคสมัยใหม่เนี่ยต้องคมชัดแบบนี้พระใหม่นะครับ โอ้สวยงามมากครับนี่ครับสันขอบเหรียญจุดสังเกต วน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 อย่างนี้นะครับ วงเล็กๆอย่างเงี้ย แท้แน่นอน 1,000,000% นะครับ จ่ายตังค์ได้เลย โอ้สวยงามครับ เอาละนะ สวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะ มีเจ้าของเรียบร้อยนะครับ ผมฟิตมาเลยนะครับ หมายเลขนี้ ก็มีคนฟิตต่อกันไปนะครับ พระสวยหมายเลขสุดยอดแบบนี้นะครับ หมายเลข1อย่างนี้นะสร้างแค่9เหรียญเนี่ยนะครับ ราคาก็มีแต่จะขยับสูงขึ้นนะครับและด้วยเป็นเนื้อเงินหน้าทองคำขอบผนกทองคำด้วยครับ สวยงามสง่างามมากครับ เอาละมีเพียงเท่านี้นะครับทำสั้นๆคลิปนี้นะเอามาแบ่งปันกันชมนะครับ เป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงปู่นะครับปัจจุบันหลวงปู่ก็อายุ102 ปีแล้วนะครับ ท่านก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ ก็หวังว่าท่านจะแข็งแรงนะครับ เราก็ช่วยกันรักษาธาตุขันธ์ของท่านนะครับ ก็หยุดสร้างได้แล้วนะครับสำหรับนักสร้างนะครับ ก็หลายรุ่นเยอะแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะให้หลวงปู่ได้พักนะครับ ท่านก็อายุมากแล้วนะครับ เอาละมีเพียงเท่านี้เนาะใครสนใจที่จะบูชาวัตถุมงคลรายการไหนก็ดูข้อมูลจากด้านล่างนะครับ ในช่วงท้ายคลิปติดต่อเรามาได้2ช่องทางหรือดูในคำอธิบายที่บริเวณ description ก็ได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ปิดแล้วนะครับ บอกกันอีกครั้ง เอาละ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะฮะไว้เจอกันใหม่ในปีหน้า อย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นั่นเองครับ EP นี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ